สวัสดีค่ะกัลยาณมิตรทุกท่าน สนทนาธรรมจากสวนเทวดาอริยะ มาพบกับทุกท่านแล้วนะคะ วันนี้นะคะประจำวันพฤหัสบดีที่ 6 พฤษภาคม พุทธศักราช 2564 นะคะ เป็นการทบทวนธรรมะดีๆในทางพระพุทธศาสนา จากหนังสือปุจฉาวิสัชนาธรรม ของชมรมสมาธิวัดพระบาทบ้านพรุ อยู่ในเล่มที่ 8 นะคะ วันนี้ครั้งที่ 11 นะคะ จะทบทวนเรื่อง จุดเปลี่ยนจากกามฉันทราคะไปเป็นกามคุณ สำหรับธรรมะดีๆในวันนี้นะคะ ได้รับความเมตตาเป็นอย่างสูงจากอาจารย์พ่อ ร้อยโทจรัสศรีรันเพชร และอาจารย์แม่พันตำรวจเอกหญิงนวลสมศรีรันเพชร ซึ่งท่านทั้งสองได้เขียน รวบรวมและเรียบเรียง โดยยึดหลักธรรมคำสอนของพระพุทธองค์ และครูบาอาจารย์ผ่านการปฏิบัติคือธรรมจริง นำไปสู่ข้อมูลและรายละเอียด ตามความมีเหตุและผลทุกประการ มอบไว้ให้ชมรมสมาธิวัดพระบาทบ้านพรุ เพื่อใช้เป็นแนวทางในการปฏิบัติธรรม จึงขอกราบขอบพระคุณท่านด้วยความรัก และความเคารพเป็นอย่างสูง ลำดับต่อไปนี้นะคะ ขอเชิญทุกท่านสำรวมกาย วาจา และใจเพื่อร่วมกันไหว้พระสวดมนต์พร้อมกันนะคะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ พุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนามัสสามิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ กราบนมัสการเจ้าประคุณสมเด็จพระญาณวชิโรดม พระอาจารย์หลวงพ่อวิริยังสิรินทโร ท่านเจ้าคุณนรรัตน์ ครูบาอาจารย์ทุกท่าน เทพเทวาทุกท่าน สิ่งใดที่ได้กระทำผิดล่วงเกิน ขออโหสิกรรมด้วยเถิด สาธุ อิติปิโสภะคะวาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชชาจารณะสัมปันโน สุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารถิสัทธา เทวมนุสสานังพุทโธภะคะวาติสวากขาโต ภะคะวตาธัมโมสันทิฏฐิโก อากาลิโกเอหิปัสสิโกโอปะนะยิโก ปัจจตังเวทิตาโพวินยูหีติสุปฏิปันโน ภะคะวะโตสาวกสังโฆ อุชุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ ญายปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สามีจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ ยะทิทังจัตตาริปุริสยุคานิอัฏฐปุริสปุคาลา เอสะภะคะวะโตสาวกสังโฆ อาหุเนยโยปาหุเนยโย ทักขิเนยโยอัญชลีกรณีโย อนุตตรังปุญญาเขตังโลกัสสติ สวัสดีค่ะ วันนี้ทบทวนเป็นครั้งที่ 11 นะคะ ประจำวันพฤหัสบดีที่ 6 พฤษภาคม พุทธศักราช 2564 นะคะ วันนี้จะทบทวนตอนที่ 8 นี้คือจุดเปลี่ยนจากกามฉันทราคะไปเป็นกามคุณ อธิบายในเสียงสนทนาธรรม ณ สวนเทวดา อริยะ ตำบลบ้านพรุ เมื่อวันที่ 6 สิงหา 2563 นะคะ การเปลี่ยนแปลงนี้จิตจะเปลี่ยนอารมณ์ เพราะผัสสะเป็นทั้งเหตุและผล ที่เปลี่ยนเหตุคือกามราคะ ไปเป็นผลคือกามคุณ คือดับเวทนา ทั้งสุขเวทนา ทุกขเวทนา และอาทุกขมสุขเวทนา ทำให้ราคะ โทสะ โมหะ ผ่านจุดผัสสะไปไม่ได้ ด้วยอำนาจของอริยมรรคมีองค์8อันประเสริฐ เข้าไปอยู่ในจิต เป็นอริยวินัย ควบคุมจุดผัสสะ ไม่ให้เหตุคือกามฉันทราคะ ผ่านผัสสะไปได้ เมื่อเวทนาทั้งสามไม่ผ่านผัสสะ ผลก็คือตัณหาสามดับไป และเมื่อตัณหาดับ อุปาทานก็ดับ ภพก็ดับ ชาติชรา มรณะก็ดับ หมายความว่าดับการเกิดนามรูปได้แล้ว เป็นการดับกลางสายของปฏิจจสมุปบาท การดับกลางสายปฏิจจสมุปบาท เกิดจากบุพนิมิตแห่งมรรคเจ็ด อันมีในสัตบุรุษเป็นประการสำคัญ เขาหมายถึงสัตบุรุษนั้น จะไม่มีโลภโกรธหลงที่เข้ามาทางอายตนะหก ทำให้ 1. กาม หรือ 2. เวทนา หรือ 3. สัญญา หรือ 4. กรรม อันเป็นนิพเพธิกธรรม คือผัสสะเป็นเหตุเป็นแดนเกิด พร้อมที่บุคคลพึงรู้แจ้ง แทงตลอดเพื่อความสิ้นสุดแห่งทุกข์ในที่สุด กามทั้งหลายอันบุคคลพึงรู้แจ้ง คือความกำหนัดยินดี ไปตามอำนาจความตริตรึกอายตนะทั้งห้า ส่วนรูปรู้แจ้งด้วยจักขุ เสียงรู้ได้ยินด้วยโสตะ กลิ่นรู้สึกด้วยจมูก รสรู้สึกด้วยลิ้น สัมผัสทางผิวหนังด้วยกาย อารมณ์ทั้งห้านี้ ในอริยวินัยเรียกกามคุณ หาเรียกว่ากามไม่ กามคุณมีแต่คุณ ไม่มีภัย ไม่มีโทษ ไม่มีกรรมเกิดขึ้นในจิตอีกแล้ว จึงเห็นธรรม เห็นทางถึงอริยบุคคลแล้ว อันนี้เป็นประการสำคัญยิ่ง สวนเทวดาอริยะให้ความสำคัญของการปฏิบัติในอริยมรรคมีองค์8อันประเสริฐ เพื่อดับกลางสายปฏิจจสมุปบาทนี้ เพื่อเขาจะปลอดพ้นไปจากวัฏฏะเสียได้ ไม่กลับมาเวียนว่ายตายเกิดในสามภพอีกต่อไป ต่อไปนะคะ อวิชชาสี่ ความไม่รู้แจ้ง ไม่รู้จริง 1. ทุกเขอัญญาณัง ไม่รู้ในทุกข์ 2. ทุกขสมุทัยเยอัญญาณัง ไม่รู้ในทุกขสมุทัย 3. ทุกขนิโรเทอัญญาณัง ไม่รู้ในทุกขนิโรธ 4. ทุกขนิโรธคามินิยาปฏิปทาอัญญาณัง ไม่รู้ในทุกขนิโรธคามินิปฏิปทา กล่าวสั้นๆคือ ไม่รู้ในอริยสัจสี่ ต่อไปนะคะ อวิชชา8ความไม่รู้แจ้ง ไม่รู้จริง 4ข้อแรกตรงกับอวิชชา4ข้อ5ถึง8ดังนี้ ข้อ5บุพพันเตอัญญาณัง ไม่รู้ในส่วนอดีต 6อปรันเตอัญญาณัง ไม่รู้ในส่วนอนาคต 7บุพพันเต บุพพันตาปรันเต อัญญาณัง ไม่รู้ทั้งส่วนอดีตทั้งส่วนอนาคต 8อิทัปปัจจยตาปฏิจจสมุปปันเส ธัมเมสุอัญญาณัง ไม่รู้ธรรมทั้งหลายที่อาศัยกัน จึงเกิดมีขึ้นตามหลักอิทัปปัจจยตา คัดลอกมาเพื่อศึกษาและปฏิบัติให้เกิดสัจจะความจริง ต่อไปนะคะ วิชา3ก็คือความรู้แจ้ง ความรู้วิเศษ 1. บุพเพนิวาสานุสติญาณ ญาณเป็นเหตุระลึกขันธ์ที่อาศัยอยู่ในก่อนได้ ระลึกชาติได้ 2. จูตูปปาตญาณ ญาณกำหนดรู้จุติ และอุบัติแห่งสัตว์ทั้งหลาย อันเป็นไปตามกรรม เห็นการเวียนว่ายตายเกิดของสัตว์ทั้งหลาย เรียกอีกอย่างหนึ่งว่า ทิพจักขุญาณ 3. อาสวะขยญาณ ญาณอย่างรู้ในธรรมที่สิ้นไปแห่งอาสวะทั้งหลาย ความรู้ที่ทำให้สิ้นอาสวะ ความตรัสรู้ วิชา8ความรู้แจ้ง ความรู้วิเศษ 1. วิปัสสนาญาณ ญาณในวิปัสสนา ญาณที่เป็นวิปัสสนา คือปัญญาที่พิจารณาเห็นสังขาร คือนามรูป โดยพระไตรลักษณ์ที่ต่างออกไปเป็นชั้นๆ ต่อเนื่องกัน 2. มโนมยิทธิ ฤทธิ์สำเร็จด้วยใจ ฤทธิ์ทางใจ คือนิรมิตกาย อื่นออกจากกายนี้ ดุจชักไส้จากหญ้าปล้อง ชักดาบออกจากฝัก หรือชักงูออกจากคราบ 3. อิทธิวิธาหรืออิทธิวิธี แสดงฤทธิ์ต่างๆได้ 4. ทิพโสต หูทิพย์ 5. เจโตปริยญาณ ความรู้ที่กำหนดใจผู้อื่นได้ 6. บุพเพนิวาสานุสติ ระลึกชาติได้ 7. ทิพจักขุ ตาทิพย์ 8. อาสวะขยญาณ ความรู้ที่ทำให้สิ้นอาสวะ คัดลอกมาเพื่อการศึกษาและปฏิบัติธรรมชั้นสูง การสนทนาธรรมวันที่ 7 สิงหาคม พุทธศักราช 2563 ณ สวนเทวดา อริยะ ตำบลบ้านพรุ เรื่องปฏิจจสมุปบาทแห่งการกำจัดอุปสรรค ขณะเจริญสติปัฏฐาน เมื่อจิตตั้งมั่นในสติปัฏฐานสูตร กายในกาย เวทนาในเวทนา จิตในจิต หรือธรรมในธรรม บับใดบับหนึ่ง จะรู้พร้อมซึ่งคุณวิเศษอันโอฬารอื่น จากคุณวิเศษที่เกิดขึ้นเป็นกามคุณ เมื่อดับกลางสายปฏิจจสมุปบาท คือผัสสะ ได้ดับตัณหา ดับอุปาทาน ดับภพ ดับชาติ ชรา มรณะ อุปายาสะทั้งหลายจึงดับสิ้น ความดับลงแห่งกองทุกข์ทั้งสิ้นนี้ ย่อมมีด้วยอาการอย่างนี้ เรียกว่าดับกลางสาย จิตย่อมพิจารณาเห็นกายในกายอยู่เป็นประจำ ในหลักสี่ประการคือ อาตาปี สัมปชาโน สติมา และกำจัดอภิชฌาและโทมนัสเสียได้ เมื่อจิตมีสติเห็นกายในกายอยู่นั้น ถ้าร่างกายมีความเร่าร้อนเกิดขึ้น หรือจิตหดหู่ หรือจิตฟุ้งซ่านไปข้างนอกร่างกาย ทางแก้ไขอุปสรรคคือ ให้ตั้งจิตเป็นนิมิตอย่างใดอย่างหนึ่ง ซึ่งจิตเลื่อมใส ทำให้จิตเกิดปราโมทย์ขึ้นแล้ว ปิติย่อมเกิดขึ้นในจิตทันที เมื่อปิติเกิดขึ้นในจิตแล้ว ย่อมระงับร่างกาย กำจัดความเร่าร้อนเสียได้ และจิตย่อมเกิดรู้สึกเป็นสุข เป็นผลจากกามคุณ อันไม่มีกามราคะ ไม่มีอารมณ์โลภ ไม่มีอารมณ์โกรธ และไม่มีอารมณ์หลง เมื่อได้ปฏิบัติในอริยมรรคมีองค์ 8 อันประเสริฐ ถึงดับผัสสะในปฏิจจสมุปบาทได้แล้ว ตัณหาจากอายตนะทั้งห้าได้ดับลงแล้ว คือปฏิบัติดับกลางสายแล้ว กามคุณเกิดขึ้นแล้ว กล่าวโดยสรุปต่อไปคือ เราตั้งจิตมั่นไว้เพื่อประโยชน์อันใด ประโยชน์อันนั้นย่อมสำเร็จแก่เรา เพราะว่าเมื่อปิติได้เกิดขึ้นในจิตแล้ว ปิติย่อมทำให้สำเร็จผลได้ เป็นไปตามหลักองค์สัมโพชฌงค์ คือองค์ธรรมแห่งการตรัสรู้ กล่าวคือ ปิติ จิตเป็นสุข ทำให้เกิดปัสสัทธิ จิตสงบ ทำให้จิตเป็นสมาธิ จิตรวมเป็นฌาน ทำให้จิตเป็นอุเบกขา อุเบกขาและเอกัคคตาถึงจตุตถฌาน เกิดความรู้เป็นกระแสญาณอันวิเศษขึ้นนะคะ ตัวอย่างเช่น เมื่อสติ ตั้งนิมิตนึกพุทโธเข้าสู่จิต จิตสำนึกในพุทโธสร้างพลัง สร้างความเลื่อมใส สร้างความปราโมทย์ขึ้น ในขณะที่จิตมีอาตาปี มีความรู้สึกตัวทั่วพร้อม มีสติอยู่ในร่างกายนี้ และจิตปล่อยวางอภิชฌาและโทมนัสเป็นสภาวะที่จะเป็นสุข จึงมีปิติเกิดขึ้นในทันที ทำให้กามคุณในงานนั้น เป็นอารมณ์เอกคตารมณ์ขึ้น โดยไม่มีโลภะ ไม่มีโทสะ ไม่มีโมหะ เพราะว่าผัสสะได้ดับเวทนาสามไปหมดแล้ว ตัณหาจึงเกิดขึ้นไม่ได้ ถูกดับไปหมด จึงมีความสงบอย่างยิ่งเป็นปัสสัทธิ จิตเป็นสมาธิดิ่งลงสู่รูปฌาน ถึงจตุตถฌาน มีอุเบกขาสมบูรณ์ อันเป็นความว่างที่จิตเกิดปัญญาขยายตัวออกเป็นญาณวิเศษ ที่ทำให้สามารถดำเนินงานให้เกิดผลสำเร็จเป็นเลิศในเรื่องนั้นอย่างรอบคอบ และไม่มีความประมาทในทุกๆขั้นตอน และทุกๆกรณีไม่ว่าจะอยู่ในสภาวะแวดล้อมอย่างไร กรณีเช่นนี้ แม้มีสมาธิในระดับฌานสอง คือปิติ สุข เอกคตารมณ์ จิตดำเนินงานเข้าสู่ฌานสองได้ทันที โดยไม่ต้องมีวิตกวิจารข้ามไปถึงฌานสองที่มีปิติสุข และเอกคตาในทันที เป็นความพิเศษด้วยคุณวิเศษกล่าวแล้วนั้น ต่อไปนะคะ บทศึกษาทบทวนที่ 6 สังโยชน์10 กิเลสอันผูกใจสัตว์ ธรรมที่มัดสัตว์ไว้กับวัฏฏทุกข์ หรือผูกกรรมไว้กับผล 1. โอลัมภาคิยสังโยชน์ 5 สังโยชน์เบื้องต่ำเป็นอย่างหยาบ เป็นไปในภพอันต่ำ 1. สักกายทิฏฐิ ความเห็นว่าเป็นตัวของตน เช่น เห็นรูป เห็นนาม คือขันธ์ห้า ว่าเป็นบุคคล ตัวตน เราเขา 2. วิจิกิจฉา ความสงสัย ความลังเล ไม่แน่ใจ 3. ศีลพัตตปรามาส ความถือมั่นศีลพรต โดยสักว่าทำตามๆกันไป อย่างงมงายเห็นว่าจะบริสุทธิ์หลุดพ้นได้เพียงศีลและวัด 4. กามราคะ ความกำหนัดในกาม ความคิดในกามคุณ 5. ปฏิฆะ ความกระทบกระทั่งในใจ ความหงุดหงิดขัดเคือง 2. อุทธัมภาคิยสังโยชน์ 5 สังโยชน์เบื้องสูง เป็นอย่างละเอียด เป็นไปแม้ในภพอันสูง 6. รูปราคะ ความติดใจในอารมณ์แห่งรูปฌาน หรือในรูปธรรมอันปราณีต ความปรารถนาในรูปภพ 7. อรูปราคะ ความติดใจในอารมณ์แห่งอรูปฌาน หรือในอรูปธรรม ความปรารถนาในอรูปภพ 8. มานะ ความสำคัญตน คือถือตนว่าเป็นนั่นเป็นนี่ 9. อุทธัจจะ ความฟุ้งซ่าน 10. อวิชชา ความไม่รู้จริง ความหลง สังโยชน์10ในหมวดนี้เป็นแนวพระสูตรหรือสุตันตดนัย โทษนะคะ หรือสุตันตนัย แต่ในบาลีแห่งสูตรนั้นๆ มีแปลกจากข้อที่นี้เล็กน้อย คือข้อ 4 เป็นกามฉันท์ ความพอใจในกาม ข้อ 5 เป็นพยาบาท ความขัดเคือง ความคิดร้าย ใจความเหมือนกัน สำหรับวันนี้นะคะ ขอจบไว้แค่นี้ จากสวนเทวดา อริยะ มาพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะคะ ต่อไปขอเชิญทุกท่านแผ่เมตตาพร้อมกันนะคะ สัพเพสัตตา สัตว์ทั้งหลายที่เป็นเพื่อนทุกข์เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้น อเวราจงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้มีเวรต่อกันและกันเลย สัพเพสัตตา สัตว์ทั้งหลายที่เป็นเพื่อนทุกข์เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้น อัพยาปัชชาจงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้พยาบาทเบียดเบียนซึ่งกันและกันเลย สัพเพสัตตา สัตว์ทั้งหลายที่เป็นเพื่อนทุกข์เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้น อนีฆาจงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้มีความทุกข์กายทุกข์ใจเลย สัพเพสัตตา สัตว์ทั้งหลายที่เป็นเพื่อนทุกข์เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้น สุขีอัตตานังปริหารันตุ จงมีความสุขกายสุขใจ รักษาตนให้พ้นจากทุกภัยทั้งสิ้นเถิด อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนามัสสามิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิ กราบนมัสการเจ้าประคุณสมเด็จพระญาณวชิโรดม พระอาจารย์หลวงพ่อวิริยังสิรินทโร ท่านเจ้าคุณนรรัตน์ ครูบาอาจารย์ทุกท่าน เทพเทวาทุกท่าน สิ่งใดที่ได้กระทำผิดล่วงเกิน ขออโหสิกรรมด้วยเถิด สาธุ สวัสดีค่ะ